สำหรับโอกาสนี้บรรดาท่านทั้งหลาย ได้พากันสมาทานศีลสมาทานพระกรรมฐานแล้ว ต่อนนี้ไปขอทุกท่าน ตั้งใจสดับ ปฏิปทาที่จะปฏิบัติให้เข้าถึงพระอนาคามี เมื่อคืนที่แล้วได้พูดมาถึงตอนตัดกามฉันทะ ความจริงตอนนี้ ถ้าจะกล่าวว่าหนักมันก็ไม่หนัก สำหรับคนที่มาใหม่ก็รู้สึกว่าจะหนักสักหน่อย แต่ว่าคนเก่าถ้าใช้อารมณ์จริงๆมันก็ไม่มีอะไรจะหนัก เพราะว่าความรู้ของพระโสดาโสดาบันสกิทาคามีเราผ่านกันมาแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระที่บวชมาตั้งหลายปี ฟังกันมาทุกวันแล้วก็ฟังกันวันละหลายครั้ง ถ้าใช้อารมณ์เป็นกุศลจริงๆว่าตั้งใจจริงๆว่าเราบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนา เพื่อหวังจะตัดกิเลสให้เป็นสมุจเฉทประหาร ก็ไม่เห็นจะมีอะไรหนัก ถ้าใช้อารมณ์นั้นให้มันเป็นปกติ สำหรับวันนี้ก็จะพูดถึงการตัดโทสะ และก็จะสรุปเรื่องอนาคามีเลย เพราะว่าเป็นของไม่ยาก การศึกษามาตามลำดับไม่ใช่ของหนัก ถ้าโดยวิธีปฏิบัติแล้ว ท่านไม่ได้แยกกันออก หลังจากที่ได้สกิทาคามีผลแล้ว วิธีพิจารณาเขาพิจารณารวมกันเลย เพราะว่าของเหล่านี้เราผสมกันมาแล้วตั้งแต่อนาสกิทาคามี เป็นอันว่าอารมณ์สำหรับอนาคามีนี้ อย่าลืมว่าต้องใช้สมาธิหนัก คำว่าสมาธิหนักไม่ใช่นั่งหนัก ไม่ใช่ว่าไปนั่งตะบันกันตั้งเก้าชั่วโมงสิบชั่วโมงไม่ใช่อย่างนั้น อย่างนั้นแค่เรียกว่าโง่หนัก ไม่ใช่ฉลาดหนัก คำว่าใช้สมาธิหนักก็หมายความว่าใช้ให้มันเป็นอารมณ์เป็นปกติ อย่างในด้านอสุภสัญญา ตัดกามฉันทะ เราเห็นคนเห็นสัตว์เห็นเราเห็นเขาเห็นใครทั้งหมดมันสกปรกไปเสียหมด จับอสุภกรรมฐานให้ซึ้งใจให้มันทรงอยู่ในใจ มันไม่คลายไปจากจิตความรักในเพศความปรารถนาในรูปเสียงกลิ่นรสและสัมผัสมันจะมาจากไหน เพราะความปรารถนาจริงๆมันมาจากใจ ในเมื่อใจของเรามันตัดเสียแล้วแล้วก็อะไรมันจะเกิด เนื้อแท้ของอารมณ์มันมีอยู่เท่านี้ ตอนนี้มาว่ากันถึง ปฏิฆะคือความกระทบกระทั่งในจิต คำว่าปฏิฆะนี่หมายความว่าอารมณ์ที่สร้างอาการของจิตให้เกิดความไม่พอใจ กระทบนิดไม่ชอบใจ กระทบหน่อยไม่ชอบใจ คือว่าในเมื่อเราผ่านพระสกิทาคามีมา ตอนนั้นจะรู้สึกว่าอารมณ์ใจของเรามีอภัยทานอภัยทานเป็นปกติ เมื่อมีอภัยทานเป็นปกติ เราให้อภัยกับคนที่มีความผิดเว้นไว้แต่ว่าผิดระเบียบวินัย ระเบียบวินัยกฎข้อบังคับนี่เว้นไม่ได้ ถ้าเว้นแล้วเราเป็นคนขาดเมตตา เพราะว่าจะปล่อยเขาเลวเกินไปนั้นไม่ได้ ถ้าเรารักเราสั่งสอนไม่ได้ตักเตือนไม่ได้ก็ขับไปเสียเลยอย่างพระพุทธเจ้าท่านทำ ไม่ใช่ว่ามีเมตตาจิตแล้วก็เมตตากันเสียเรื่อย จะดีจะชั่วก็เมตตาเขาเมตตาแต่เฉพาะคนดีเท่านั้น แต่คนที่เอาดีไม่ได้เนี่ยเขาไม่เมตตากัน แม้แต่พระพุทธเจ้าก็ไม่เมตตา จะเห็นได้ว่าอย่างพระชนะเป็นคนหัวดื้อหัวด้าน พระพุทธเจ้าก็ไม่ได้สอนให้พระชนะเป็นพระโสดาสกิทาคานาคาอรหันต์ อยากดื้ออยากด้านก็ปล่อยส่งเดชสั่งให้สงฆ์พรหมลงพรหมทัณฑ์เสีย ไม่คบค้าสมาคมกับพระชนะ ในที่สุดพระชนะเกิดความน้อยใจ ว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดานี่เคยเป็นคู่สหชาติกันมาตั้งแต่เกิด เคยเป็นสหายกันมาตั้งแต่เกิด เล่นกันมาตั้งแต่เด็ก เวลาจะออกมาหาพิเนศกรมก็ได้นายชนะเป็นคนจูงม้ากันถกกันถก และกันทกะ ก็มีเราผู้เดียวเท่านั้นที่เป็นคู่หูกันมาในการก่อน เวลานี้องค์สมเด็จพระชินวรสั่งให้สงฆ์ลงพรหมทัณฑ์ ไม่คบค้าสมาคมด้วยเกิดความน้อยใจ ในที่สุดก็ตัดอะไรในชีวิต เอามีดโกนมาเชือดคอตาย แต่ว่าการตายของพระชนะไม่ไร้ผล เพราะอาศัยที่ตนตัดอะไรในชีวิตไม่คิดว่าจะทำอะไรต่อไป เห็นว่าไม่มีใครเขาคบเราก็ไม่ควรจะอยู่ เมื่อการที่อยู่นี่มีความทุกข์นี่ก็อาศัยขันธ์ห้าเป็นปัจจัย มีความเบื่อหน่ายในขันธ์ห้า ในที่สุด พระชนะก็ตายเมื่อตายแล้วเพราะอาศัยจิตที่หมดอะไรในขันธ์ห้าท่านก็ไปนิพพาน อันนี้เป็นจริยาเมตตาอันหนึ่งที่เราจะพูดกันว่าพระพุทธเจ้าไม่เมตตาเลยก็ไม่ได้ที่ว่าไม่เมตตาก็มองอย่างชาวบ้าน ว่าคนที่เป็นสายชาติคบค้าสมาคมกันมา ทำไมพระพุทธเจ้าจึงได้ทรงให้สงฆ์ตัดขาดจากบุคคลนั้น ก็เพราะว่าพระพุทธเจ้าเห็นว่าถ้าขืนเอาใจมันจะเลวมากเกินไปจะเอาดีไม่ได้ ก็เลยต้องไม่เอาใจปล่อยให้รู้สึกตัวเสีย ว่าการประพฤติปฏิบัติแบบนั้นมันเลวไม่คู่ควรกับผ้ากาสาวพัส พระองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิ์อาจจะทราบ เพราะว่ามีพระพุทธญาณพิเศษถ้าถ้าองค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ลงโทษแบบนั้นพระชนะจะมีความรู้สึกตัว และความจริงก็เป็นเช่นนั้น นี่เป็นว่าคำว่าเมตตานี่ไม่ใช่ไปนั่งเอาใจกัน ดี ก็ให้ หมายความว่ามือนักปกครองมือหนึ่งต้องถือไม้เรียวอีกมือหนึ่งถือขนม ถ้าดีก็ให้รางวัลถ้าไม่ดีก็ลงโทษ แล้วก็จะมาอ้างเหตุอ้างผลว่าเคยทำความดีอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็ดูดูตัวอย่างมันพระชนะ ซึ่งเป็นคู่สหชาติกันมาแท้ๆเป็นเพื่อนเล่นกันมาต่อมาก็เป็นในสารถีเป็นคนสนิท จนกระทั่งองค์สมเด็จพระธรรมสามิตรจะเสด็จออกสู่มหาภิเนษกรม ก็ได้นายชนะคนนี้แหละเป็นคนจูงม้าออกมา แต่ทำไมสมเด็จพระบรมศาสดาจึงสั่งสงฆ์ลงพรหมทัณฑ์ ถ้าจะพูดกันอย่างชาวบ้านก็เรียกว่า ไม่มีความกตัญญูต่อเพื่อน แต่ถ้าหากว่าจะใช้ความเมตตาปราณีเพื่อนก็จะเลวเกินไปจะมีอเวจีเป็นที่ไป ขอท่านทั้งหลายจำเรื่องนี้ไว้ให้ดี เมื่อบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาจงอย่าคิดว่าจะต้องมีคนเอาใจเสมอไป พระธรรมวิพระวิพระธรรมวินัยมีอยู่ ถ้าเรามีความเคารพในองค์สมเด็จพระบรมครู ปฏิบัติอยู่ในธรรมวินัยไม่มีใครเขาว่าอะไรหรอก นอกจากคนเลวเท่านั้นที่เขาจะว่า แต่วาจาของคนเลวเป็นวาจาที่ไร้สมรรถภาพยิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉาน เราจะไปสนใจอะไรกับวาจาของคนเลว ถ้าเราเชื่อคนเลวเราก็จะเลวไปด้วย เราไม่ควรจะบูชาวาจาของคนเลวก่อนที่จะบูชาเขาก็ดูปฏิปทาเขาเสียก่อน ว่าเขามีความประพฤติดีหรือมีความประพฤติเลว ถ้าเรามีความประพฤติเลวยอมรับนับถือเขาคำว่าบูชาแปลว่ายอมรับนับถือเราก็เลวไปด้วย อันนี้เป็นจุดหนึ่งที่จะตัดปฏิฆะคือความรู้สึกในใจที่ไม่พอใจเกิดขึ้นกับเรา การตัดปฏิฆะความไม่ชอบใจนะมันตัดนิดเดียว ตัดตามพระบาลีว่าตนาโจทยตานัง จงกล่าวโทษโจทย์ความผิดอารมณ์ของเราไว้เสมอ อย่าไปกล่าวโทษโจทย์ความผิดของบุคคลอื่น และก็จงทำใจให้แช่มชื่นโดยอำนาจเมตตาความรักในพรหมวิหาร กรุณาความสงสารอารมณ์จิตชื่นบานปรารถนาในการเกื้อกูล มีอารมณ์อ่อนโยนหมายความว่าเห็นใครเขาดีพอยินดีด้วย แล้วก็น้อมเอาความดีที่เขาก็ทำแล้วมาประพฤติปฏิบัติ เรียกว่าลอกแบบจากความดีของเขามาใช้ อุเบกขาสิ่งใดที่ไม่เกิดกับเราถ้าเป็นเหตุที่ไม่พอใจ ถ้าสิ่งนั้นเป็นกฎธรรมดาของโลกเราก็วางเฉย เท่านี้มันก็หมดเรื่อง แต่ว่าถ้าหมดเรื่องแค่นี้นะมันก็หมดเรื่องแค่สมถภาวนา เราต้องต่ออีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องวิปัสสนาภาวนา ในด้านวิปัสสนาภาวนานี้พอผมขอยึดอริยสัจเป็นสำคัญ เพราะว่าอริยสัจนี้เป็นธรรมะที่องค์สมเด็จพระพักวันทรงบรรลุเอง ค้นคว้ามาเอง พระพุทธเจ้าจะเทศที่ไหนก็ตามถ้าเทศชาดก สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจะทรงนำเอาเรื่อง ของชาดกกันมายกเป็นตัวอย่าง แล้วก็ทรงสรุปไปด้วยอริยสัจสี่ ผมไม่เคยเห็นพระพุทธเจ้าสรุปด้วยอะไร สรุปด้วยอริยสัจสี่ฉะนั้นวิปัสสนาญาณผมถืออริยสัจสี่เป็นหลัก อริยสัจสี่ก็คือขันธ์ห้า หรือว่าวิปัสสนาญาณก็มองขันธ์ห้านั่นเอง เพราะแต่ว่าคำอธิบายและคำพูดสำนวนต่างกัน ถ้าเราฉลาดจะเห็นว่าอาการทั้งสามอย่างนี้ไม่ต่างกันคืออริยสัจสี่ก็ดี การพิจารณาขันธ์ห้าก็ดี หรือว่าพิจารณาวิปัสสนาญาณเก้าก็ดีเหมือนกัน ถ้าฉลาด ถ้าโง่มันก็ไม่เหมือน ถ้าฉลาดใช้ปัญญานิดเดียวไม่ต้องสอนกันมากมันก็เหมือน ไอ้ประเภทที่บอกว่าไม่รู้เนี่ยเก็บเขาไว้ซะมั่งเถอะ อะไรก็ไม่รู้อย่างนั้นก็ไม่รู้นี่ก็ไม่รู้ไอ้คำว่าไม่รู้เนี่ยมันไม่น่าจะมีมันต้องแกล้งไม่รู้ เลวทำไมเราจึงรู้ รู้จากการทำความเลวเรารู้จัก ถ้าเราจะรู้จักทำความดีสมั่งไม่ได้เลย เพราะนั้นว่าเราต้องโทษใจของเราไว้เสมอมองดูเลวใจไว้เป็นสำคัญอย่าดูดีแล้วก็มันน้อมใจว่าไอ้ปฏิฆะความไม่ชอบใจทำให้ลมใจขุ่นมัวนี้มันดีตรงไหน มันเกิดประโยชน์กับใครบ้าง มีใครคนไหนบ้างที่เป็นคนเจ้าอารมณ์ ขี้โมโหโทโสไม่ชอบใจคนนั้นไม่ชอบใจคนนี้ คนประเภทนี้ชาวโลกพวกไหนเขานิยม คนที่จะนิยมคนพวกนี้ก็คือคนบ้า ก็เพราะอาการอย่างนั้นมันเป็นอาการของคนบ้าคนดีเขาไม่คบ ที่จะชอบใจกันก็เฉพาะคนบ้าเท่านั้น ในเราก็นำมานั่งนึกว่าไอ้บ้านี่เราชอบไหม คนโมโหโทโสนี่มันไร้สติสัมปชัญญะ อยากจะพูดอยากจะด่าอยากจะอะไรก็ว่าตามอารมณ์อยากจะทำชั่วทำเลวทำซ้ำก็ทำตามอารมณ์ ไม่ได้มองดูกำลังใจของชาวบ้านชาวเมือง ไม่มีความเห็นอกเห็นใจตั้งใจสร้างแต่ความชั่วอย่างเดียว อย่างคนอื่นเขาสร้างเราก็ทำลายมันเสียเขาสร้างความดีแล้วก็สร้างความชั่ว เขาต้องการความสงบเราก็ส่งเสียงรบกวน อันนี้มันเป็นอาการของความชั่ว ดีไหมล่ะ ไม่ดีถ้าเขากวนใจเราบ้างเราก็ไม่ชอบใจ ถ้าเราไปกวนใจเขาเขาจะชอบใจไหม ไม่มีใครเขาบูชาเราหรอกมันเลว แล้วก็นั่งด่าตัวเองไว้ทุกวัน อย่าไปชมตัวเอง แล้วก็น้อมมาถึงอริยสัจควบกับมาพรหมวิหารสี่ หรือว่าควบกับกสิณสี่ก็ได้ตอนนี้ต้องเล่นอริยสัจให้มาก อนาคามีนี่ถ้าพวกคุณทิ้งอริยสัจพวกคุณพัง ไม่มีทางความจริงอริยสัจนี่เรารู้กันมาตั้งแต่ต้น เราทำกันมาแล้วเราประพฤติกันมาแล้วแต่ว่าเราไม่จำกันเอง นี่ผมพูดถึงว่าคนที่ไม่สนใจ อริยสัจเป็นไงเป็นทุกข์ ตัวทุกข์ตัวนี้แหละต้องมองให้มันเห็น หนึ่งคนที่มีความโหดร้ายในจิต คนนั้นมีแต่ความทุกข์ เห็นไหม มือไว ลักขโมยเขาทุกข์ ใจเร็ว คบหาสมาคมกับใครไม่ได้ยื้อแย่งลูกเขาเมียเขาเราก็ทุกข์เพราะเขาจะล่อกระบาลเขา ตีหัวอย่างดี อย่าปืนโลดก็ให้ตายไป พูดปดมดเท็จใครเขาจะคบค้าสมาคมด้วยคนเวลานี้ตายกันมากก็เพราะขาดสัจจะ ดื่มสุราเมรัยเหลว เลวทั้งนั้น มองดูมุมของความเลวกฎข้อบังคับระเบียบวินัยประเพณีกฎหมาย ถ้าเราละเมิดมาลัยเราเลวมานั้น วันหนึ่งวันหนึ่งแล้วก็มาจ้องมองอารมณ์ความเลวของเรา เอาสังโยชน์สิบประการมานั่งอ่านนั่งดู ว่าอีตรงไหนหนอที่เรายังค้างอยู่ หนึ่งถึงห้าคือสกายทิฏฐิ เรายังมีความหลงไหลใฝ่ฝันในร่างกายของเราหรือเปล่า เห็นว่าร่างกายเป็นเราเป็นของเราหรือเปล่า ถ้ายังเห็นอยู่เราเลว วิจิกิจฉาความสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประกอบด้วยเหตุผล เราพยายามฝ่าฝืนกฎข้อบังคับนี้บ้างหรือเปล่า หรือฝ่าฝืนคำแนะนำขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือเปล่า ถ้าฝ่าฝืนเราเลว เห็นไหม ระเบียบประเพณีกฎข้อบังคับประจำถิ่น ที่เขามีอยู่เราฝ่าฝืนหรือเปล่า เรามีความทะนงตนหรือเปล่า ถ้ามีเราเลว ลงความมองเลวมันไม่พบ ศีลพัตตปรามาสโดยเฉพาะอย่างยิ่ง พระอนาคามีนี่ถ้าคนทรงถึงแล้ว อารมณ์จิตของท่านผู้นั้นจะมีอุโบสถศีลเป็นประจำ หรือว่ากันง่ายๆจะมีศีลแปดเป็นประจำเรื่องการหิวข้าวหิวปลานี่มันไม่มี หมดศีลแปดประจำใจเป็นปกติขึ้นมาเองโดยไม่ต้องสมาทาน ความดีมันปรากฏขึ้นมาเต็มที่ จำไว้ให้ดีนะ ว่าท่านที่ทรงอนาคามีผลเป็นท่านที่ทรงศีลแปดเป็นปกติถ้าฆราวาส คือไม่ต้องบังคับให้ใจมารักษาศีลแปดศีลแปดไม่เกาะติดใจเองปลดมันไม่ได้ นี่เป็นจุดหนึ่งที่เราจะมองพระอนาคามี นี่ในเมื่อเราความโกรธมันเป็นปัจจัยของความทุกข์ทำไมเราจึงจะต้องโกรธ อารมณ์ของเราปล่อยมันนิ่งๆไม่ได้เลย ใครเขาจะดีใครจะไม่ชั่วไม่เกี่ยวเรื่องหมู่คณะปล่อยมันไปเลย ช่างเขา เขาพูดดีเป็นความดีของเขา เขาพูดเลวเป็นความเลวของเขา เขาทำดีเป็นความดีของเขา เขาทำเลวเป็นความเลวของเขาแต่เราสิ อย่าให้มันเลวอย่างเขา คุมกำลังใจในด้านความดีไว้ ทำใจให้มันปกติจิตเป็นสุข เราจะไม่ยอมทุกข์เพราะอารมณ์ใจเลว ความสุขก็มีมาจากไหนความสุขก็มีมาจากหนึ่งเมตตาความรัก กรุณาความสงสาร มุทิตามีชาริสยาไข่อุเบกขาเฉยในเมื่อเขาเลว เพราะว่าเพราะอะไรเพราะว่าเราต้องการอารมณ์อย่างนี้เพราะเกรงความทุกข์ความทุกข์ที่มันจะมีมาคือมันจะพาเราเกิดอีก เราไม่ต้องการความเกิดเท่านี้เองไม่ยาก ใจทรงอารมณ์อย่างนี้เดี๋ยวมันก็หาย ไอ้ความโกรธไอ้การกระทบกระทั่งใจแล้วก็ถืออุเบกขาว่าช่างมัน เองอยากจะเลวเองจงเลวไปแต่ผู้เดียว เราจะไม่เลวกับเองด้วย หมดเรื่อง รวมความวันนี้ขอสรุปเพราะไม่ง่ายไม่ยาก เธอนาคามีผมไม่เห็นมีอะไร พอผ่านสกิทาคามีมาแล้วมันก็หมดแล้วนี่ความจริงสกิทาคามีเนี่ยถ้าผมสอนนะมัน ถึงอรหันต์แล้วนะ นี่ก็มาย่ำเท้าให้ฟังนิดหน่อยเท่านั้น ที่มาย่ำเท้ามันก็เสียเวลาคนฟัง แต่เอาไม่มาเสียเวลาก็เสียเวลากัน เดี๋ยวจะมาหาไม่บอกขอสรุปลัด ว่าจิตเราเมื่อตัดจากกิเลส ถึงสกิทาคามีแล้ว จงน้อมเอาพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งมุ่งมั่นตัดราคะกิเลสให้ขาด นี่ความจริงมันก็จะขาดอยู่แล้วนี่มันร่อแร่เต็มทีตั้งแต่สกิทาคามี ระหว่างที่จิตทรงสกิทาคามีผลไอ้คนสวยมันหาไม่ได้แล้วในโลก แต่ถ้าว่าอารมณ์ค้างที่เป็นอนุสัยมันยังมี หมายความว่าอารมณ์ที่กำลังปกตินี่จิตสบายบางทีจิตมันนึกขึ้นมาได้โอ๋หนอคนนั้นดีนะ รูปนั้นดีนะเสียงนั้นดีนะกลิ่นนั้นดีนะรสนั้นดีนะ ไอ้พวกติดรสติดชาติติดสีติดกลิ่นนะไอ้พวกกิเลสหนักทั้งนั้น มันเป็นอารมณ์เลว ไม่เป็นเรื่อง ตอนนี้เมื่อเราจะเราสุปสัญญามาตั้งสกิทาคามี เมื่อตัดไปแล้ว <coughs> ตอนนี้มันคิดว่าถ้ายังมีอารมณ์ค้างอยู่ อารมณ์ค้างก็หมายความตอนที่จิตสบายเป็นอนุสัยเกิดขึ้น พออารมณ์สงบสงัดอารมณ์มันคิดขึ้นมานิดหนึ่ง ทั้งรูปเสียงกลิ่นรสและสัมผัสระหว่างเพศ พอกิจจิตขึ้นมานิดหนึ่ง สติมันก็จะโผล่เข้ามาทันกัน มันจะตัดทันทีว่ามึงนี่เลวเสียแล้วเลย จงอย่าใช้คำว่าเองใช้คำว่ามึง เราต้องปราบมัน ถ้าจะสอนให้หยาบก็เชิญดิใครอยากจะสุภาพก็เชิญ ต้องใช้ให้หนักถือว่ามันเป็นศัตรูหนักของเรา ใช้คำให้ในใจให้มันหนักว่ามึงไอ้ตัวเลวนี่โผล่หน้ามาแล้วหรือกูไม่คบหาสมาคมกับมึง รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสที่ไหนวะ ที่มันจะสร้างความสุขให้กับกู กูไม่คบเพราะกูหลงมึงอย่างนี้กูจึงเกิด ต่อจากนี้ไปมึงกับกูเลิกกัน มาถึงด้านปฏิฆะก็เหมือนกันอารมณ์ที่มันจะเข้าไปรบอารมณ์ที่สร้างความไม่ชอบใจแก่คนอื่น ตอนนี้ก็จงสร้างความรู้สึกว่าไอ้เจ้านี่เลว เองจะไปนั่งโกรธชาวบ้านชาวเมืองเขาจะไหมไอ้เองมันเลวเองต่างหาก ไอ้นั่นมันเรื่องความเลวของคนอื่นนี่ก็มึงจะมายุ่งอะไรกับกูล่ะ กูไม่เอาแล้วไอ้ความโกรธความพยาบาทความกระทบกระทั่งทำจิตให้ดิ้นรนทำให้ไม่สบายก็ไม่เอา เองมึงจงไปเสียจากกู กูไม่คบค้าสมาคมกับมึงจิตเราทรงความยิ้มไม่เป็นปกติ ยิ้มเพราะเมตตาความรัก ยิ้มเพราะกรุณาความสงสาร ยิ้มเพราะมีเมตตาแก่จิตกรุณาความมีความอ่อนโยนของจิต พร้อมยอมรับความดีของคนอื่น จิตมีอารมณ์สบายด้วยอุเบกขา ที่เป็นอัพยากฤตคือมีอารมณ์พระนิพพานเป็นอารมณ์ จิตมีอารมณ์โปร่งจิตมีอารมณ์สบาย เพราะใจของเราหวังได้แล้วคือพระนิพพานเป็นของแน่นอนสำหรับเรา เป็นอันว่าอารมณ์พระอนาคามีนี่ไม่มีอะไร เพราะว่าเราจ้ำจี้จ้ำไชมากันตั้งแต่สกิทาคามี ถ้าถึงอนาคามี มาถึงตอนนี้ยังบอกว่าหนักใจเรื่องกามฉันทะหนักใจเรื่องปฏิฆะ ผมก็ไม่รู้จะว่าอย่างไง ก็ต้องโมทนาด้วย หนักใจก็โมทนาอยู่เกิดต่อไปก็แล้วกัน มันจะได้อยู่กับความทุกข์ให้มันช่ำใจให้มีความแน่ใจว่าทุกข์มันดีขนาดไหนจนกว่าจะเบื่อมัน เป็นอันว่าสำหรับเรื่องพระอนาคามีนั้นไม่มีอะไรยากวันนี้เราก็มาว่ากันว่า ถ้าจะตัดปฏิฆะได้จิตจะต้องทรงในอารมณ์ของพรหมวิหารสี่ให้เป็นปกติ ควบกันกับอริยสัจสี่ ว่าตัวไม่ชอบใจเป็นปัจจัยของความทุกข์เราไม่ต้องการมันอีกเพียงเท่านี้ ท่านก็จะทรงอารมณ์เป็นพระอนาคามี พอถึงความเป็นพระอนาคามีนี่อารมณ์จะมีความสุขมาก จิตจะไม่ดิ้นรนด้วยรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ลองนึกดู มีแต่ความสุขมีแต่ความสบาย รังเกียจในระหว่างเพศร่างกายของเราก็ดีคนอื่นก็ดีเราเต็มไปด้วยความรังเกียจเพราะมันสกปรก จิตใจเป็นสุขเพราะไม่มีความโกรธไม่มีความพยาบาท มีแต่ความชุ่มชื่นโดยอำนาจพรหมวิหารสี่ ถ้ามียอมความการยอมรับนับถือว่าการเกิดแก่เจ็บตายนี้มันเป็นทุกข์เราไม่ต้องการ อันนี้เราเหยียบย่างเข้ามาใกล้พระนิพพานแค่มือเอื้อมเรามีความพอใจ อรบรรดาท่านทั้งหลาย คำแนะนำสำหรับวันนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอท่านทั้งหลายตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัย จึงก่อท่านเห็นว่าเวลานั้นเป็นการสมควรสำหรับท่านสวัสดี